น้อมเกล้าบังคมบาท อาศิรวาทองค์ภูมิพล บารมีพระมากพ้น พระชนกชนประชาไทย พระก่อเกื้อพระล่า พระกรุณานิรติไสย ทศพิธธรรมทรงชัย ปกเกล็ดให้ไทยร่มเย็น ทัศเด็จทั่วแดนดิน ถิ่นกันดารผ่านทุกเข็น ปวงชนพ้นลำเค็น ชุ่มฉ่ำเย็นดั่งสายชน ห้าทัน วันเฉลิม พระชนเพิ่มสถาผล พระเกียรติก้องสกล พระผ่านพ้นนิราชภัย แปดสิบห้า พระพรรษา พระบุญญาเกริกเกรียงไกร สุขเกษมเปรมปรีไซถวายพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายภานุมาตตั้นสู้ ผู้อำนวยการสำนักงานทสจังหวัดตรัง และพนักงานทสจังหวัดตรัง
สามสี่ครับ